พี่แม่
พย
อ๋อ
พยคำผาน
เออ นี่พี่น้องมามาเบิ่งแล้วเว้าไทยได้บ่
บ่ได้จ้า
บ่พาเรามาเบิ่งสาวน้อยบ่มื้อนี้
สิออก YouTube ได้ดิ
ว่า
จ้า
โอ้โหนี่ โอ้ no no คู่เรื่อง ผู้ใดน้อนี่ถ่ายรูปอยู่นี่เนาะ
ผู้ใดน้อเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้เอฟ
สวัสดีครับ
ซี เอฟ ซี ทีมงานขอบตาดำสวัสดี
โอ้ยฮอกก็มาฮอด
ทีมงานขอบตาดำพี่น้อง
ค่ะ
ฮอกก็มาฮอด
มาหอดตาจะม่วงไอ้
เบิ่งหันนี่ครับ
อ๋อหอดจะมาหอด
อืม
ลัดมาทางนี่ปื๊ดมานี่
เห็นหลายช่องแล้วทีมงานขอบตาดำก็เห็นแล้วบัดนี้
อ๋อ ได้มองพักไปล่ะ
อะไรครับ
ได้มองพักไป
เมื่อเฮือน
เอาบ้าน
เอาบ้านยึดไส
อุบล
อยู่ไส
อุบลครับเครื่องก็เลย
โอ้กลับมาอื่นบุละแล้วกลับมาอื่นเออมื้ออื่น
มื้ออื่น
อืม
เช้า
นอนมันในรถน่ะ
อืม
อืมอืมอืม
บ่ได้นอนเนาะผมว่า
บ่ได้นอนดอก
เนาะเพราะว่าโอ้โชว์มันหลายเนาะ
แมน
อืม
ก็อยากเบิ่งแหล้วเนาะเจ้าแรก
แมนแมน
อันนี้ก็รถแห่แล้วก็
เอาสาดเอาสาดมาจองไว้
อันนี้
นี่พญาศาสตร์พญาคำผานอยู่นี่ไอ้
ผมพูดแล้วผมผมย้านมันเปียก
อยู่ ยันเปียก <laughs>
แม่เรามานำนะครับ ก็เลย
อืม
อ๋อ
ได้อันนี้ ที่จริง
ไอ้มากับผู้ใดมาจากคน
มากับแฟนผมกับแม่กับหลานอีกเป็นสี่ที่จริงแต่ผมมาสองคนบ่ได้ปูหรอก
อ๋อ
อืม
บ่ได้บ่ได้นั่ง
บ่ได้นางแมนอยู่ที่แรก
ว่าได้นั่ง
ยืนอย่างเดียว
มื้อนี้ก็ว่าสิบ่นี่
ครับ
มื้อนั้นว่าเอาสาดมาปูไว้ว่าซั่น
อันเนี้ยมาจองไปถาก
ครับนี่ก็ได้
อาจารย์
อาจารย์
จองครั้งแรกเลยที่ผมจองส่วนใหญ่มาก <laughs> มากก็บ่ได้จอง
ค่ะ
เพราะว่ายืนอย่างเดียว
ไปให้ไอ้เราไปถ่ายคลิปก่อน
เออ
ครับ
เออ
ดีใจดีใจ
เดี๋ยวพาแม่กินข้าวมาแล้วผม
ครับ
ค่ะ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 
ครับ
ค่ะติดตามติดตามไอ้
ครับ
ครับนำกัน
กำลังใจให้กันค่ะค่ะ
ครับผม
เขาไปโดมปะไปโดมเจ้าบ่าวเขาจังแล้วไปหาเพิ่น
ไอ้เขาไปโดมเหรอบ่คะอ๋อ
หวานอยากมาแต่เก่า
สวัสดีไอ้ครับ
เออเน็ตตาม
เออขอบคุณหลายๆ
เรียกเพื่อนแล้วได้ว่าเบาหวานขึ้น
เอออันอันนี้บ่ใครสู่อันนี้ปานใดได้คุมือบ่ใครสู่แดดสู่อันนี้ปานใดวินน้ำตาลตก
โอ้ยเหลี่ยมตา
ไปไปโดมจักบาทก่อนแล้วกับคุณแม่
อะ
มาแต่ไสก่อนนี่
มาแต่เบลเยียมจ้า
มาแต่เบลเยียม
จ้ายายหัวตาใหญ่มาอยู่เมืองไทย
ไปเรียมไปเรียม
โอ้พี่พอดิคนเบลเยียม
อืม
อันนี้คนเบลเยียม
อืม
ตะกี้พวกแม่พากันอยู่พุ่นบัดนี้ก็เลยกลับมาอยู่เมืองไทยก็เลยเบิ่ง YouTube ก็เลยเห็นพวกเจ้า
อืม โอ้แล้ว
อ๋อ
ก็เลยเบิ่ง
มักสาวน้อย
มัก
มักผู้ใดสาวน้อยคักๆเลยนี่
มักสุคนแต่ว่าแม่เบิ่งแม่เบิ่งมานะมาเบิ่งตั้งแต่เพิ่นมาเริ่มืมา
อ ม
อืม
มาเขาเอิ้นหยังมาออดิชั่น
มานะเพชรบ้านแพง
อ๋อ น้องมานะเพชร
แม่น
เด็กน้อยจากผู้พาน
บ้านแพง
แม่น
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะ
ค่ะค่ะ
อืมพวกผมก็ตามเชียร์อยู่
เออปานในตัวจริงคือบ่เฒ่าเอาให้ถาม
รอปล่อยอยู่ นั่นเว้าเป็นเสียงเดียวกันอีกละแม่ แม่นี่หลีบ่ครับเดี๋ยวนี้
แม่นแต่เพิ่นนั่นคือเก่าอยู่
อืม
แม่นบ่
อีพอฟังเป็นบ่หมอลำ
อ้ายลองถาม
บ่
ฟังเป็นบ่
สิพาเรามาเบิ่งเขาห่มหน่อยห่มหน่อยเต้นน่ะนะเราบ่เคยเห็น
บ่ โอ้แดนแดน
แดนเซอร์บ่ไตแดนเซอร์จ้ะ
โอ้ อืมเออ
อ๋อ
เออเออเออโอ๊ย
โอ้ยนี่ล่ะ อันเดียวกัน อันเดียวกัน
เลือดไหลแม่ได้อยากเข้าไปหามานาสิเข้าไปจั่งใดล่ะลูกบัดนี้
มักหลายแม่นบ่
เอ่อมานาตอนนี้บ่บ่ทันออกมาได้แม่อยู่อยู่
ติ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่ทันมีผู้ใด
ดมมื้อขึ้นเขาซ้อมเด็กมื้อขึ้นนี่
เออแม่เบิ่งอยู่
ไอ เออช่วงอันนั้น นี่นี่หมอลำตอนนี้ เนี่ย
หมอลำได้ล่ะเบิ่งไปแทบซุคนน่ะหลายต่อหลายคนจื่อชื่อบ่ได้จักไผเป็นไผแหน่
สาวน้อย
ค่ะ
อืม
จ้ะ
อันนี้แม่มาอยู่
โอ้
อั่น ประเทศไทยโดนแล้วแม่นบ่คะ
แม่ฮอดแต่ย้ายลงเรือมาก็อมกาแฟเอ็นยานะได้ปีหนึ่งแล้ว
อ
แต่ว่า
ืม
อืม
ปีหนึ่งนี่บ่ได้ไปไสเดะลูกอยู่แต่เรือน
อืม
อืม
อ๋อ
แล้วบัดนี้ตอนที่เราไปมันบ้านเมืองบ่ทันได้เจริญพอกลับมาแล้วมันเจริญ
อืม
ค่ะ
หลงเลยบ่
มาบ่ถูกจอดนำทางมาถามทางเพิ่นมาเดะนี่
แม่เป็นคนอยู่ไส จังหวัดใดคะ
แม่เป็นคนขอนแก่น
อืม
อ๋อ จากขอนแก่นมาสารคาม
เป็นคนอ่าอยู่ อั่นบ้านท่าพระ
อ๋ออยู่
อืม
แต่ว่า
ท่าพระ
ออกจากนี่ไปประมาณสิบ สิบเก้าปียี่สิบปีพอกลับมาบ้านเมืองมันเจริญ
อืม อืม
อืม
เราบ่สามารถสิไปไสมาไสได้เพราะบ่รู้จัก
แม่น
อืม
ก็เลยอยู่แต่บ้านซั้นเดะบัดนี้
อืม
โอ๊ย
นั่นแหละจังซั่นแหล้วอ๋อนี่เป็นอีกหนึ่งเสียงพี่น้อง
อาๆอะฮะ
เอฟ ซี มานะเพชรบ้านแพง
จ้ะ
ค่ะ
อืม
อา
ว่ากันว่าเด็กน้อยจากเทือกเขาภูพานเนาะ
ค่ะ
นิสัยดีนิสัยดีบอกจังซี่เลยพ่อใหญ่ผานบอกเลยว่านิสัยดีมากเลยน้องมานะ
จ้ะแม่ก็ว่าเลานิสัยดี อืม
ค่ะ
อืมเว้าหน่อยอืมเว้าแล้วเว้าม่วนม่วนครับครับพ่อเด้
จ้ะ จ้ะอ๋อ
อืมเนาะพี่น้องเนาะเอาเอา
ก็เบิ่งแต่ใน YouTube ก็เลยสิมาเบิ่งตัวแท้
มาสิมาเบิ่งโตแท้มาพิสูจน์ให้เห็นเลยวันเถาะ
จ้ะว่าเป็นแบบ
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเอาเอาเดี๋ยวพาพี่น้องไปทางโดมก่อนมานี่นะคุณแม่ขอบคุณหลายๆครับ
จ้ะ จ้า
ขอบคุณค่
thank
ถ้าเห็นมานะ
ะขอบคุณ
you
ก็บอกแหน่เด้อว่าแม่เพิ่น
ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
มาท่าอยู่พี้
อ่าครับ
ค่ะ
อืม
Love Thailand เพิ่นว่าเออ
เออ
Love Thailand
นี่แหละพี่น้องผู้ใดก็อยากมาอยู่เมืองไทย
น่ารัก ค่ะ
อืมคนไทยนิสัยดีอ๋อเขาเปียกตัวนี้
ป๊าดเบิ่งดู
ร้อน
อั่นข้อยเบิ่งไปซุคลิปเด้อเดี๋ยวนี้พวกเจ้าเว้าอันใดข้อยเบิ่งไปเบิดซุอันซุแนว
อืม โอ้ยขอบคุณหลายๆคุณแม่ขอบคุณอีกครั้ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามอยู่จ้ะจ้ะบ่เป็นหยังบ่เป็น
หนึ่งแล้วกัน
หยัง
thank you thank you
คันเห็นน้องมานะก็บอกแหน่
เออ
ค่ะ
ว่าเพิ่นมาท่าอยู่พี้บ่รู้จักทางเอาถ่ายรูปเอาเลาโลดเฮ็ดลงปกไปโลด
ครับ อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกน้องให้ครับ
จ้าๆแต่บัดนี้
เออเดี๋ยวนะคุณแม่เด้อเดี๋ยวสิเข้าไปดมเพิ่น
แม่บ่มีเบอร์น้องแม่แม่อั่นเบิ่งเปิด Facebook อยู่แต่ว่าแม่
อืม
บ่มีเบอร์น้องแม่ก็ถามทางมาสุดทาง
อืม
ลงถามมาเรื่อยๆถามมาเรื่อยๆก็ย้านก็เหลือโตนผัวอยู่ล่ะมันลำบากปานนี้มึงสิไปเฮ็ดหยังก็ย้านเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าความอยากเห็นของเราเนาะ
อืม
เขาว่าสำบ่ได้เบิ่ง
บ่ บ่ ก็บ่ไกลดอกแม่พอไปพอมาอยู่
บ่ได้เบิ่งหมอลำมาโดนแล้วเดะลูก
อืมบ่บ่บ่
แม่นบ่คะ
จ้ะเบิ่งตั้งแต่เว้าก็เว้าเด้อเบิ่งตั้งแต่
ไกลบ่ไกล
ปสี่ ปห้าจนว่าเฒ่าปานนี้จนนี้ก็จะมาเฒ่าแล้วเนาะ
อืม อืม
ว่าแต่สิได้มา
แม่ต้องเอาสาดไปจองไว้ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณ
แม่เนาะขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
จ้าจ้า
หลายๆค่ะค่ะ เดี๋ยวสิลงคลิป
ติดตามอยู่เด้อบ่ว่าบ่ติดตามเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งก่อน
เบิ่งรถเด้อแม่เด้
ค่ะ
คันพ้อน้องก็บอกแหน่เด้อ
อ ครับเบิ่งรถเด้อแม่
ค่ะ
เราพาฝรั่งมายากคือหยังนี่ว่า
<chuckles>
มาขับรถคันนี้แหมเห็นสีแดงๆไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles>
อืม
โอ้ยพ่อใหญ่คำผานบ่ได้เฒ่าเลยนะนี่
มาขับมา ฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยเบิ่งในคลิปคือเฒ่าแท้
มันผู้อยู่น้ำกันมันหันบ่โอ้ยมาใหม่บ่บ่นี่
บ่ครับบ่บ่
<chuckles> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับพ่อครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแหลมสวัสดีครับ
ข่อยย่านอีหลีข่อยเป็นคนระบาดระแวงแหม
โอ
คันข่อยเห็นบ้าน้คนหักข่อยหวาดระแวงโลดข่อย
ย
เจอ
ข่อยเสียว
ยูทูบเบอร์รายใหญ่
อีหลี
ไปนอนมา ไปพักมาไปพักอยู่วัดพุ่น
อ๋อ
อ๋อ
ไปไปแวะเต้นมาแล้วครับว่าหัน
อื
เออบ้านโฮมฮัก
กระจายกันอยู่ตอนนี้
แมน กำลังเฮ็ดของหวานเนาะครับ กำลังเฮ็ดโอเลี้ยง
กับมิสเตอร์ตั้ม Official ครับผม
ครับ
มาโดมนะครับพ่อใหญ่คำผานครับนี่
ไม่ยังครับผานใจล่ะ
ฮะ นี่เราพญายคำพัน
บักคำผาน
โอ้ยหยอกอะไร กระทบกระเทือนหลังเนี่ย
นี่พ่อแหลมครับโอ้ยพ่อแหลมขึ้นนั่งสบายแต่เนาะ
นั่งตรงปัน
อัน แม่ออกว่าที่พาไปตัดผม
โอ้บอก
เสียปอบเลยนี่ ใครกับว่านเศร้าดอกว่านเศร้าปันไหน
ครับพ่อ
เออ หายากินข้าวแซ่บไม่กินเนี่ย กินข้าวแซ่บอยู่ไทยอยู่นี่
โอ้ย มันเกือบสองพันหมดแล้วยากินข้าวแซ่บ
พี่น้องบ้านโฮมฮัก
แมนบอ
บ้านอีกหนึ่งหลังที่คอย support
เขาจ้างกินข้าวนั่นดี
โอ้ยไปนั่นไปนั่นเพิ่นซื้อไปพ่อได้สองพันซื้อ
โอ้โห
ไปนั่งเบิ้งเพิ่นเพราะว่าอิ่มแก้วบ่องกับหนึ่งปลา หนึ่งปลาใส่ผักอันกาด
ตัวตัวจริงเล่าสิ่งได้ไหม ไม่ใช่คำผานเลยล่ะตัวจริง
ผู้ใดผู้ใดก็บอกเป็นเสียงเดียวกันพี่น้องมื้อนี้อย่าเมาเด้อ
ดึกๆนะ
บ่บ่บ่ให้บ่ให้นอกบ่นี่
จริงว่าก่อนจะไปตามหาเขาวัน
ตัวจริงเราแต่งเป็นวัยรุ่นได้เนี่ยมาว้าวตายแน่นอนแน่นอนเลยเนี่ยเบิ่งดูเลยเนี่ยเบิ่งกางเกงเบิ่งรองเท้าแล้วเป็นยัง
ซิ่งอยู่
มามาจากไหนพี่นี่
มาจากปราจีนปราจีนอยู่ปราจีน
โธ่มาจากปาจีนปาจีนสระแก้วคุณ
แมนแมน
กบินบุรี
ปราจีนกบินบุรีแล้วเออปราจีน
ตี้
เจออีกแล้วครับ เปิดฤดูกาลปิดก็เจอเปิด
เอาบ้านนอกน้ำเขาบ่เขาคือว่าซ้อมฮอดแจ้งไปเศร้า
นอนน่ะมันนอนนอนแปดโมงเช้าตื่นเที่ยง
อืม
มันตื่นเต้นนอนบ่หลับครับ
ตื่นเต้นแม่นบ่
แม่น ตื่นเต้นนอนบ่นอนกับบ่หลับ มาจะเป็น
อันนี้เวทีอะไร
พญาคำพันธ์กับมาจะเป็น
อ๋อเออเวทีใหญ่เด้
เสด็จแบนอยู่นู้น
นู่นนู่น
และอันนี้คือเวทีใหญ่อ๋อนี่เวทีใหญ่
คำผานมาจองศาสตร์พี่น้อง
แม่นบ่
สามโมงไม่ได้ไปหาโชว์เลย
โซ่ไผก่อน
โชว์พญาคำพันธ์น่ะแล้ว
โอ้ยอย่ามาเถอะ
เอาอีหลีทาเบิ้ง
ลงยูทูบ